ที่รักน้องมีสร้อยคอเข้ามาใหม่ตะกร้านี้งานสวย
นี่เลย นะคะพี่จ๋าอันนี้จะเป็น
งานสวยมากเป็นสร้อยคอลายเมทัล
6 มิลนะคะ แขน
จี้เขาจะเป็นงานจี้รีไวท์ลูกค้าขา
อันนี้ 6 มิลอันนี้ อยู่ที่ว่าคุณพี่ชอบหน้ากว้างประมาณไหน
เฮ้ยอันนี้ลายเก๋นะ ลายสวยเลยลูกค้า
อยู่ที่ว่า
เป็นสร้อยคอที่แม่ค้าใส่เลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าราคาเขาอยู่ราคา 289 ใช่ไหมเดี๋ยวหนูให้ลูกค้า
คุณพี่ชอบหน้ากว้างประมาณไหนนะคะ เพราะว่าทรงกลมเนี่ย ออกเป็น 4 มิล6มิลเท่ากัน ใช่ความกว้างนะแต่แค่แตกต่างตรงตัวหน้าเฉยๆหน้ากว้าง
169 ค่ะที่รักจ๋าพี่ๆจ๋า เตรียมตัวกดได้เลยตัวจี้งานสวย
นะคะพี่จ๋าแต่ว่ารอบแขนก็คือเท่ากัน
ตัวสร้อยงานเลิศลูกค้าขาใส่ขึ้นคอแล้วคือสวยจึ้งมากแม่ตะกร้านี้นะคะพี่ๆขา
นะคะพี่นะแล้วแต่คนชอบแบบทรงเล็กๆทรงกลางๆอะไรแบบนี้เนาะคุณพี่
ใครจะกดเตรียมตัวกด ใครจะเก็บเตรียมตัวเก็บนะ
นะคะตะกร้านี้นะจะบอกว่าถ้ากดซื้อ 3 ชิ้น
อีก 10 วินาทีลูกค้าขาราคาส่วนลดจะเข้านะคะ
3 ชิ้นคุ้มใช่
ปองส่วนลดจะเข้า
คุ้มเลยเพราะว่าปกติจะอยู่ที่
แม้แต่หนูไม่แน่ใจนะว่าจะเข้ากี่เส้นนะคะอยากให้ลูกค้านะคะลูกค้าขากดอยากให้ลูกค้าเก็บกันเนาะแม่เนาะตะกร้านี้อ่ะมาค่ะลูกค้าจ๋า 5 4 3 2 1 ราคามาแล้วค่ะวิ 3หรอ
229ถ้ากด 3 ชิ้นเหลือ 700 วันนี้กดซื้อ 3ชิ้น3 ชิ้นตกวงละ 104 บาทแค่ 313บาทเท่านั้น ใช่ค่ะใครอยากได้คุณพี่กดได้เลยนะคะอยากชมงานตะกร้าไหนคอมเมนต์มานะน้องพร้อมรีวิวให้ นะตะกร้านี้ flash sale เข้าแล้วนะคะพี่นะจากปกติ 229เหลือพารา
ตะกร้านี้ใครจะกดกดได้เลย ใครจะเก็บเก็บได้เลยลูกค้าขาสร้อยคองานสวยมาก
152 บาท
เป็นสร้อยคอลายเมทัลลูกค้าขา
สัญลักษณ์กลมนะคะสลักรอบวงกำไลนะ
ตัวจี้เป็นงานจี้รีไวท์ใส่สวยแม่ดูความสร้อยของเขาจะเป็นลวดลายแบบนี้ลูกค้าจ๋าเห็นไหม
สัญลักษณ์กลมสลักหลายคนรู้อยู่แล้วว่าคือตัวแทนของคนชอบเทพนะคะพี่จ๋า เทพแห่งความสำเร็จนะคะพี่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน
เป็นลวดลายแบบนี้พี่ๆขาตะกร้านี้ใครจะกดกดได้เลยหรือใครอยากได้ตะกร้าไหนเพิ่มเติม
เรื่องงานเรื่องการค้าขายและเรื่องความรักนะคะอยากชมงานตะกร้าไหนคุณพี่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้ารีวิวให้ดูทุกตะกร้าเลย
แม่แจ้งน้องได้เลยค่ะที่รัก แจ้งได้พูดได้สอบถามได้ เดี๋ยวน้องจัดส่งให้รอบวันนี้เลยค่ะพี่ๆขานะคะ ใครที่สั่งก่อนเที่ยง
เดี๋ยวแม่ค้ารีวิวให้ดูทุกตะกร้าเลยนะคะแจ้งได้สอบถามได้
น้องจัดส่งให้รอบวันนี้นะพี่ๆนะส่วนใครสั่งหลังจากเที่ยงลูกค้าจัดส่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะงานสวยเลือกตัวอักษรได้ไม่รอกไม่ดำค่ะเป็นงานสแตนเลสเกรดดีเกรดพรีเมียมเลยค่ะพี่ๆใส่ติดตัวใส่ติดคอได้เลยนี่ใส่ขึ้นคอแล้วจะเป็นประมาณนี้ยาว 18 นิ้วนะคะ
สั่งซื้อวันนี้นะคะคุณพี่จ๋าหนูจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะเป็นวันนี้ทุกท่านเลย นะพี่จ๋าทุกคนเลยขอให้สั่งก่อนที่น้องลงไลฟ์อันนี้ปักหมุดให้ฟรีถูกต้องสำหรับตะกร้านี้คุณพี่จ๋า นะคะพี่นะ
ปรับระดับได้เพิ่มอีก 5 เซนค่ะตะกร้านี้พี่ๆขาบอกเลยว่างานสวยจริงงานจึ้งจริงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลายกลมพิฆเนศใครแขนเล็กกด 4 มิลทรงนี้นะใครแขนอวบเลือกทรงกลมระหว่าง6มิลกับ4 มิลได้เลยอันนี้ 6มิลอันนี้4 มิล
สวยไหมถูกใจไหมถ้าสวยถ้าถูกใจพี่ๆกดได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะลูกค้าขาพี่ๆจ๋านะคะตะกร้านี้มีใครจะกดไหมแม่แม่จ๋างานสวยจริงนะคะลูกค้าขานี่ใส่ขึ้นคอเราเป็นแบบนี้เลยค่ะลูกค้าสร้อยคอลายเมทัลบอกเลยว่างานโซจึงเวริจึงมากแม่นะคะสวยตัวอักษรจะเป็นงานแต่งพลอยล้อมรอยค่ะพี่ๆขาแต่งพลอยล้อมพลอยน่ารักน่ารักเลยแม่นะคะ
นะคะพี่จ๋า สั่งซื้อวันนี้นะคะส่งสินค้าให้ลูกค้านะคะเป็นวันนี้นะแม่นะ นะคะพี่จ๋าอยากชมงานตะกร้าไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า ของเราอยู่ในตะกร้านะไม่สามารถ บังคับลูกค้าได้เพราะว่าต้องเอาที่ความชอบ ใช่ต้องเอาที่ความชอบนะคะคุณพี่นะถึงจะปังนะ ต้องเอาที่ความชอบนะถึงจะปัง
ลูกค้าขาออกสวยออกเท่ได้เลยลูกค้าจ๋าใส่ไปทำงานใส่อยู่บ้านนะใส่ตามชีวิตประจำวันเราได้นะคะ อยากได้ตะกร้าไหนแม่แจ้งน้องนะแจ้งน้องได้เลยตะกร้า 5ตะกร้า6ราคาก็เลิศอยู่นะคุณแม่นะ
ถ้าอยากชมงานตะกร้าไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ตะกร้า5ตะกร้า6พาราก็เลิศอยู่เด้ส่วนตะกร้านี้ถ้าไม่มีใครกดแล้วหนูไปต่อนะ
ต่อมาลูกค้าเหลือที่ของเขาไปงานตะกร้า
ตะกร้านี้ถ้าไม่มีใครกดแล้วน้องไปต่อนะแม่แม่นะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะลูกค้าขาไปที่งานข้อมือเนาะไปที่งานข้อมือนะคะพี่จ๋าสีเงินใส่สวยไม่รอกไม่ดำนะคะ
ตะกร้าที่สอง
เป็นข้อมือลูกค้าขา
จะเป็นแหวนสถิติเฮงร่ำรวยคุณพี่ขาใส่เสริมความมั่งคั่งความมั่นคงนะคะสำหรับรายจีนนะคะคุณพี่นะมานานรอคอยนะคะลูกค้าจ๋าเนาะ
ลายฟอร์จูน นะจะอยู่ตะกร้าที่ 3 ตะกร้าที่ 3 มีใครเล็งๆไว้อยู่ไหมแม่ ตะกร้าที่ 3 มีใครเล็งๆไว้อยู่ไหมคะลูกค้าขาถ้างั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตแวะไปตะกร้า 3แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆขา
งานสวยมากสำหรับรุ่นนี้ตัวเรือนเป็นงานสีทองนะคะจ๋ารุ่นนี้จะเป็นงานตีไพ่นะคะลูกค้าตอบโจทย์สำหรับคุณพี่ที่
ปีนี้เป็นปีมะเมียลูกค้าขาปีนี้เป็นปีมะเมียเนาะลูกค้าขาเอาไปใส่เสริมปีเกิดได้เลยค่ะพี่ๆขามีใครเกิดปีไหนกันบ้างคะ
ไม่ทราบขนาดไซส์แหวนตัวเองนะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ปรับไซส์ได้แล้ว flash sale เข้า 50% ลูกค้าตะกร้านี้
ชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลแม่จ๋าตะกร้าที่3 พารามาแล้วค่ะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยแต่ว่าเขาไม่จะมีจำกัดชิ้นนะคะน้องขออนุญาตแจ้งก่อน เขาให้จำกัดชิ้นนะคะ